ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow หลงดอยแม่มอญด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องหลงดอยแม่มอญอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนน้องพาจะพาทุกคนไปเก็บลิ้นจี่ค่ะทุกคนเป็นผลไม้ที่น้องพาชื่นชอบมากนะคะ ซึ่งบ้านน้องพาไม่ได้ปลูกไว้นะเมื่อกี้เห็นห้องน้ำแล้วไม่เป็นไร น้องพาบ้านน้องพาไม่ได้ปลูกไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะไปเก็บ สวนพ่อของพี่เขยน่าจะถูกแล้วเนาะโอเค เราจะตามไปดูกันเลยนะว่าลิ้นจี่อร่อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ระหว่างทางดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเพิ่งฝนตกเสร็จนะคะเพิ่งฝนตกเสร็จนะคะเพิ่งฝนตกเสร็จนะคะ ดูท้องฟ้าแบบ ดูถนนที่นี่ก่อน แค่ทางที่ออกจากบ้านก็ เป็นแบบนี้แล้วนะ และระหว่างที่เราไปสวนจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ รถคันนี้ไปเลยครับ นี่ ล้ออย่างเบแน่นอนว่าไม่ล้ม <laughs> สตาร์ทเรียบร้อย ไปรองเท้าแตะลุยโคลนครับ อันนี้แค่ขนาดออกจาก ซอยบ้านนะคะ อันนี้เรากำลังจะออกจากหมู่บ้านนะคะเส้นนี้น้องพาไม่เคยพาทุกคนมาเลยนะคะและจะบอกว่าเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นที่มีน้ำตกใช่ไหมคะ นี่แบบ น้ำตก แต่ไม่รู้เราจะได้เห็นน้ำตกหรือเปล่านะทุกคน เดินได้นะ <laughs> แต่ถ้าเทียบ กับสมัยก่อนนี่ถือว่าดีอยู่เลยนะถนนอ่ะ เจอน้ำตก <laughs> อันนี้เหรอน้ำตก <laughs> จะบอกว่าถนนเส้นนี้คือน่ากลัวตลอดทางเลยนะคะ ไม่ขาชิบหายว่ะ <laughs> งั้นก็ปองตัวไงวิชาตัวเบาไงเนาะก็เลยแบบรู้สึกไม่ขาจัง เราเจอรถชาวบ้านนะทุกคน เจอรถชาวบ้านนะ เราก็จะกลับไปอย่างนี้เลยนี่ โอ้ ใช่ไม่ได้พี่เราเองได้เก็บแล้วหรอ อันนี้จะเป็นดอยช้างนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นดอยช้าง อากาศดีจังเลยครับ โอ้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ทุกคนเห็นไหมลิ้นจี่ โอ้ เราจะไปเก็บกันนะคะทุกคนเราไปเก็บให้พี่เขยเก็บนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกินดูก่อนนะ นี่ แค่ดูจากที่นี่ก็รู้นะว่าลิ้นจี่ดีหรือไม่ดีนะทุกคน เราได้กินแล้วนะลิ้นจี่ของปีนี้ หวานมาก เรื่องแข่งกัน หวานมากเลย อร่อย วิธีนี้ได้ผลได้ผล หมุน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 โห โอ้ มาก็มา อย่าให้ตกเสียแม้แต่ลูกเดียวค่ะขนาดสีเขียวยังอร่อยทุกคนอ้าว แล้วเสียแม้แต่ลูกเดียว เก็บหมดเลย เธอก็เอาเพชรทองไปสิ โอ้ถึงแล้ว มีคนท่องคาถาทุกคน ส่งให้ดิ ยุงทุกคน โน่นายแบบบ้านไหน
โอ้ก็ทำไงเนี่ย
ลิ้นจี่คือดีมากทุกคน โอ้ ทุกคนเดี๋ยวน้องพาจะเอาอันนี้แหย่ลิ้นจี่ข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวดูว่าจะทำได้ไหม ไปแหย่แล้วทุกคน มองไม่เห็นเลย ไม่ได้กิน
ไหนทีนี้ ไอ้ทุบบุญจะไม่ทุบบุญเตื้อ
ไม่ได้กินเลย ต้องดูมือเสียนี่ โอ้ ชนะเลิศไม่ได้กินหนึ่งลูก
โอ้ไปไหนหมดวะ
มันตกเข้าไปแล้วอะ
ฮะ
โอ้ ตกแต่งเลย อร่อย แดงมาก นี่แค่นี้ต้องดูที่นี่ เอ้ยมองไม่เห็น เดี๋ยวจะหาว่าเราตัดต่ออีหลานล้อเล่นครับนี่ทุกคนลิ้นจี่ต้องดีมาก จะบอกว่ามันคุ้มมากเลยนะที่เขาแบบว่าปลูกทั้งแบบกาแฟไว้ด้วยแล้วก็ลิ้นจี่ไว้ด้วยเนาะ อันนี้มันเข้าไข่พอเพียงหรือเปล่าฮะ ฤดูที่ไม่มี กาแฟก็สามารถเก็บลิ้นจี่ขายได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปลูกไว้ไม่เยอะนะคะแต่ว่าพอกินค่ะ พอกินพอกิน โหอย่างกับหิมะตกอะทุกคน เอาดู เสียดายจัง <laughs> นี่ผสม โห แล้วก็เอามือนี่มากินลิ้นจี่ต่อ <laughs> เอาเก็บต่อเก็บต่อ เราจะกินสีเขียวสีเขียวนี้ให้ดูนะคะทุกคน มันหยุดชุยๆวันมาหวานมากเลยนะ น่าหวานอ่ะ มันหวานจริงนะทุกคนหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งนะไม่ได้ทิ้งเอาใหม่เอาใหม่ มันหวาน มันดีด้วยนะ เก็บไหม เก็บแบบนี้ด้วยนะ เสียดายมันจัง เพราะว่าในโซนของหนูพานะคะ จะไม่มี <laughs> ไม่ค่อยจะมีลิ้นจี่นะก็เลยว่าต้องเก็บทุกเม็ดนะคะได้กินปีละครั้ง บางปีก็ไม่ได้กินนะคะ หยิบสิ
ไม่ถึงอ่ะ
โหต้นนี้คือโคตรแดงอ่ะ โห ขอเราจะมาชิมของต้นนี้ดูนะ อันนี้ไม่ใช่ขี้นะทุกคนอันนี้เป็นเปลือกกาแฟนะ คนเก็บก็เก็บไปนะคะอุ้ย คนจะกินก็กิน นี่ โหลูกนี้คือโหใหญ่แล้วก็ดีมาก โห ถ้าพูดถึงนี่เปลือกหนาอยู่นะแต่ว่ามีแบบพร้อมที่จะแตกเสมอถ้าฝนตกอีกรอบคือไม่น่าจะเหลือแล้ว ขออวดนะคะที่หนูจะเอาลงไป มันจะเอาอยู่มันแขนมาอยู่ โอเคนะคะสำหรับ การเก็บลิ้นจี่ในวันนี้นะคะจะไว้เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเราก็เก็บได้เยอะพอสมควรนะคะเยอะมากแล้วก็หวานฉ่ำอร่อยมากๆนะคะถ้าเอารถยนต์มาก็คืออยากจะขนไปทั้งสวนนะคะแต่ว่าเราเอามอเตอร์ไซค์มานะคะไม่รู้ว่าจะขนกลับไปได้หรือเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญนะก็ลมก็เริ่มมาแล้วนะคะเราก็เลยต้องกลับแล้วนะคะก็ขอบคุณ ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะที่ได้ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมติดตามนะคะว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ